ทำน้อยได้มากไม่มีสำหรับ way ของการปั้นหุ่นนะครับ คือหลายคนตอนนี้เริ่มทักคำถามมาประมาณนี้นะครับว่าเฮ้ยเขาอาจจะส่งคลิปการออกกำลังกายในเชิงของ cardio นี่แหละครับประมาณ ห้า นาที สิบ นาที สิบห้า นาที แล้วเขาก็บอกว่า โอ้โหทำอย่างเงี้ยลดได้ทั้งตัวเลย แล้วทำต่อเนื่องสักเดือนเดียว โอ้โหเดี๋ยวรอดูได้เลยอะไรอย่างเงี้ยหรืออีกอันนึงก็อาจจะเป็นแบบการออกกำลังกายหน้าท้องสำหรับคนอยากมีร่อง สิบเอ็ด มีซิกแพคอยากลดพุงอย่างเงี้ยแต่เป็นการออกกำลังกายหน้าท้องเท่านั้นนะแปดท่าสิบท่าหรืออะไรก็ว่ากันไป ซึ่งผมอยากจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่าผมเองเคยผ่านมาหมดแล้วครับ <laughs> ผมเคยผ่านในช่วงเวลาที่แบบผมหาข้อมูล แล้วเอามาปรับใช้แบบผิดๆใน way ของการปั้นหุ่นมาหลายปี ดังนั้นผมกล้าพูดได้เลยทันทีว่าสิ่งนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับ แต่สิ่งที่ผมก็ขออนุญาตพูดนะครับ ไม่ได้มีเจตนาจะ discredit เจ้าของคลิปหรืออะไรใดๆ คือเขานำเสนอมาให้ แต่เขาแค่นำเสนอมาให้มุมเดียว แต่เราจำเป็นที่จะต้องรู้มุมอื่นด้วยเท่านั้นเองครับ เช่นการที่เราจะมีซิกแพคได้ มันไม่ใช่การออกกำลังกายแค่หน้าท้องอย่างเดียวแน่ๆ เราก็ต้องทำ weight ในส่วนอื่นด้วย เช่นอกหลังไหล่แขนขา รวมไปถึงหน้าท้องด้วยไง เราถึงจะมีซิกแพคได้ นั่นแหละคือสิ่งที่เราไม่รู้ ผมเองก็ไม่เคยรู้มาก่อน พอผมรู้ปั๊บผมก็เลยอ๋อ นี่ไม่น่าล่ะ เราถึงปั้นซิกแพคไม่ได้มาสักทีเป็นปีๆ เนี่ยครับ รวมไปถึงการ cardio ก็เหมือนกัน ถ้าคุณอยากจะ cardio ในแง่ของการลดไขมันให้มันดีเลยคุณต้องทำต่อเนื่องให้ได้ขั้นต่ำสามสิบนาทีแล้วอ่ะ ดังนั้นการที่คุณไปดูคลิปแค่ห้านาที สิบนาที สิบห้านาทีคุณทำตาม อย่างอย่างมากคุณก็อาจจะได้สุขภาพที่ดีเฉยๆ แต่การที่คุณจะเห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการลดการ burn อะไรอ่ะมันเห็นนิดเดียวเองครับ หรือแทบไม่เห็นเลยด้วยซ้ำสำหรับบางคน ดังนั้นตรงนี้เราจำเป็นที่จะต้องมีความรู้และได้ข้อมูลที่ถูกต้องมา เราถึงจะได้ผลลัพธ์ที่เราตั้งใจโอเคนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือที่ผมอยากจะสื่อสารก็คือทุกอย่างเวลาเรามีเป้าหมายว่าถ้าเราอยากจะปั้นหุ่นดีหุ่นเป๊ะหุ่นปังการทำมันต้องสอดคล้องกัน ไม่ใช่ทำน้อยแล้วได้มาก ทำน้อยมันก็ได้น้อยครับ ทำมากมันถึงจะได้มาก ถ้าคุณทำตามที่ผมเพิ่งบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะว่าการทำ weight training เพื่อปั้นหุ่นมันก็ต้องทำทุกส่วน ทำให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่หนักเพียงพอ จัดตารางก็ต้องดี เล่นมันก็ต้องโดน คุณถึงจะเห็นผลลัพธ์ในเชิงของการปั้นหุ่นดีได้ การ cardio เพื่อลดความอ้วนเมื่อกี้ก็ต้องก็พูดไปแล้วว่าเอ้าว่าต้องทำให้ได้ขั้นต่ำสามสิบนาทีถึงหกสิบนาทีประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากเห็นผลลัพธ์ที่ดีต้องทำให้มันไปด้วยกันทั้งสองอย่างทั้งเหตุและผลโอเคนะครับถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยครับ